สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะจอยจะพาทุกคนไปดูธงชาติ Switzerland ที่ใหญ่มากๆ ใหญ่ถึงขนาดที่มีน้ำหนักถึง เจ็ดร้อย กว่ากิโลกรัมเลยทีเดียวเชียว ซึ่งเดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปลงที่Vitznau นะคะ เพื่อที่จะไปดูธงชาติที่แปะอยู่บนเนินภูเขาที่อยู่ตรงนั้นกันปะไปนั่งเรือกัน สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีที่จะเห็นธงชาติแล้วนะคะ เห็นหรือยัง และเราก็มาถึงแล้วนะคะไหน flag ไหน